ให้หมอตรวจนิดหนึ่งค่อยกลับบ้านไง
ไม่เอา
ไป
ไม่ไป
ไปสิ ไปไม่ได้หายเลยไง
ไม่อยาก
หายยังไง
ไม่อยากไปอ่ะ
ให้หมอตรวจท้องแบบนี้เอง หมอตรวจนิดนึงอ่ะ หมอตรวจนิดนึง
เดี๋ยวหมอก็ฉีดยา
หมอก็ไม่เสียจ้า ถ้าตรวจเสร็จกลับบ้านไปเลย ไป ไปไหมอ่ะ หรืออยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไหม อยู่ไหม
ไม่
ไปอ่ะ ไปไหมอยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวไปไหมอ่ะ
ไม่อยากไป
เดี๋ยวก็ร้องหายายปุ๊หรอก ถ้าไม่ไปอ่ะร้องหายายปุ๊นะยายปุ๊ไปคนเดียว
ไม่ร้องหรอก
ไปหาหมอมาวันนี้หาหมอนิดนึง เอากระเป๋าไปด้วยมาหาหมอ หาหมอนิดนึง มา หาหมอ
ไม่อยากไป
หาเธอ ให้หมอตรวจท้องก่อนกับขาไม่เจ็บหรอก เข็มมันไม่ยาวที่ไหนถ้าเข็มมันยาว แทงปุ๊บ เลือดเลย ป่ะไม่ต้องแทงแล้ว นี่ ลุกเถอะ ลุกทำไมอ่ะพี่ไม่ลุกอ่ะ
ก็บอกเขาดีๆสิ
ไม่ลุก
บอกเขาดีๆสิ
ลุก นี่ลุก
จับดูตัวร้อนไหม
ลุก
ร้อนไหม
ไม่ร้อนอ่ะ ให้หมอตรวจนิดนึงไง เขาเป็นให้
ถ้าเป็นไข้ ก็ต้องไปหาหมอ